ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง channel ของเรานะครับ ได้นำเหรียญ อ่าเขาเรียกว่าเหรียญ กระดุมนะ เหรียญเม็ดกระดุมนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ อ่า นะครับ แต่วันเนี้ยผมจะนำ พิมพ์ที่แบบ หายากมากๆนะครับ สร้างน้อยนะครับ มาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระนารายณ์ เอ่อ จะเป็นพระนารายณ์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนได้รับชมกันไปเลย พร้อมๆกันนะครับ ให้เพื่อนมาดูก่อนนะครับ นะครับจำนวนการสร้างเนี่ยสร้างน้อยมากๆเลยนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ยสร้างประมาณ สองพัน เหรียญเองนะครับ สร้างน้อยนะครับ เพื่อนมาดูกันใกล้ๆเลย อ่า นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูนะ นี่พื้นเหรียญนี่ต้อง ตึงนะครับ พื้นผิวเหรียญนี่จะต้องตึงเลยนะครับ นี่เพื่อนดูนะ ดูเม็ดตานะ เม็ดตาหลวงพ่อนี่ก็ต้องเป็นเม็ดเลยนะ เม็ดกลมเลย แล้วเพื่อนๆต้องตะแคงตะแคงเหรียญหน่อยนะ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเลย เนี่ย แถวบริเวณเนี่ยเนี่ย วิ่งเต็มเลยนะ นี่ตรงเนี้ยนะ อ่า เกิดจาก บล็อกของเขานะครับ เป็นแบบนี้เลย อ่า นะครับ อ่า ลืมบอกไป กระดุมรุ่นนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ นี่ครับ แล้วดูเพื่อนดูนะด้านหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีเส้นหนึ่งคมๆเลย เออ นะครับ เส้นหนึ่งคมๆเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ข้างๆแก้มเนี่ยครับ จะมีเส้นหนึ่ง นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะ เออ สองเส้นเนี่ย ประมาณสองเส้นเนี่ยแหละ อ่า นะ แต่มีอยู่เส้นหนึ่งคมมากเลยนะ อ่า นะครับ ดูใบหูนะ จะมีอยู่เส้นหนึ่งคมๆดิ่งลงมานะ ในใบหูนะ เห็นไหม นี่นะครับ จะมีอยู่เส้นหนึ่งนะ นี่ มีเส้นหน้าผากนะ สามเส้นนะครับ อ่า นะครับ นี่คมๆเลยนะ จะแคงดูรายละเอียดนะ เพื่อความคมชัดอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ขอบนะครับ ตั้งสวยเลยนะครับ ขอบเหรียญนี่ตั้งสวยเลยนะครับ ปั๊มได้สวยนะ นี่นะครับ นะครับ และเนี่ยนะครับ มีอยู่หลายพิมพ์นะ เออ นะครับ จะเป็นครึ่งองค์แบบเนี้ยแหละ เป็นเม็ดกระดุมแบบเนี้ย แต่มีหลายพิมพ์ มีทั้งสิงห์ลายเส้น สิงห์มงคล สิงห์เทวดา นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยแหละ หลังพระนารายณ์เนี่ย น่าจะหายากที่สุดเลยแหละนะครับ นี่ แล้วมาดูด้านหลังนะ ว่ารายละเอียดเขาเป็นยังไง เอออันนี้คือแบบ เหรียญสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่ายังสวยอยู่นะ ให้เพื่อนดูนะรายละเอียดของพระนารายณ์นะครับ เห็นไหม ดูนะครับดูตรงคันธนูนะครับ อ่าดูตรงคันธนูจะมีเป็น บล็อกของเขานะเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยนะเพื่อนๆดูให้ดี เนี่ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ย มันจะมีจุดๆๆเต็มเลยนะเป็นรัศมีนะครับ อ่านะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มีสามขีดเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีตำหนิตรงเนี้ย เป็นจุดดูอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยตามตัวอักษรเนี่ยก็จะมี เป็นแตกออกมาเป็นแฉกๆออกมาเห็นไหมฮะ อ่านะครับ นี่นะครับ แล้วจะมีเส้นเล็กๆนะครับให้เพื่อนดูนี่ มาตรงขาพระนารายณ์เห็นไหมจะมีเส้นเต็มเลย เส้นไขว้ไปไขว้มาเลยนะแบบเนี้ยนะครับ เต็มเลย อ่านะครับ เล็กจุดหนึ่งนี่เส้นนี้นี่ คมมากให้เพื่อนดูนะแต่ต้องตะแคงนิดนึงนะ เห็นตรงธนูไหมตรงคันธนูไหมเห็นไหม จะมีลักษณะเหมือนเชือกอะนะเชือกคันธนูเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยวิ่งมาอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับปื๊ดวิ่งมาตรงเนี้ยเนี่ยนะครับวิ่งมาเงี้ย นะครับ เห็นไหมต้องตะแคงดูถึงจะเห็นหน่อยนะเนี่ยจะคมมากเลยนะ อ่าจะคมมากเลยนะ ให้เพื่อนดู เนี่ยดูแล้วดูตรงแขนพระนารายณ์จะมีโอ้โหนะคมๆออกมาเต็มเลยเส้นคมๆเนี่ยเห็นไหม เป็นอีกจุดเลยที่ว่าผมว่าดูง่ายนะครับ ดูง่ายนะครับรายละเอียดนี่น่าจะดูได้ง่าย แต่เพื่อนๆดูตามขอบนะขอบเหรียญเนี่ย มันจะมีเหมือนเป็นวงเดือนน่ะนะครับเนี่ยล้อมรอบเลยนะ เป็นวงเดือนแล้วดูสันนะสันจะตั้งสวยงามนะ ดูสันนะ สันเหรียญนะเห็นไหม และพระปั๊มเนี่ยผมจะบอกทุกคลิปเลย ดูการปิ้นนะ นี่ ปิ้นไม่มากก็น้อยนะครับเนี่ยแต่ว่าต้องมีแน่นอนเพราะว่าพระปั๊ม ผิวเรียบตึงเนี่ยปิ้นเต็มเลยรอบเหรียญเลยนะ ปิ้นมากปิ้นน้อยก็แล้วแต่ว่ากันไป อ่านะครับ และเพื่อนๆดูจุดนี้จุดหนึ่ง ด้านล่างขาเนี่ยล่างขาพระนารายณ์เนี่ยตรงยันตัวเนี้ยนะครับ นี่เห็นไหม จะมีอยู่เส้นหนึ่งอะนะครับไหลลงมาชนขอบด้านล่างเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยนะ วิ่งปรื๊ดลงมานี่เลยมันมีเส้นหนึ่ง ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหม จะมีอยู่เส้นหนึ่งไหลลงมาเลย ชนขอบเลยอ่ะเนี่ยชนขอบเหรียญนี่เลยเนี่ยเนี่ยจะเห็นเลย เนี่ยต้องให้เพื่อนๆจับจุดดูบางคนก็ดูไม่เหมือนกันนะแต่ว่ารายละเอียด โดยแบบสังเขปก็น่าจะดูประมาณเนี้ยนะครับอ่าแล้วเรามาดู ด้านข้างกันบ้างก็ปกติครับปีหนึ่งเก้านะ ปีหนึ่งกว่าหนึ่งอะไรก็ตัดแบบนี้เลยตัดฉีก อ่าตัดฉีก นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยฉีกครึ่งหนึ่ง ขาดครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ รอยฉีกก็จะเป็นเป็นเหมือนไส้ทรายแบบเนี้ยนะครับ ให้เพื่อนๆดูยิ่งเพื่อนๆมีของแท้นะดูตามมันไปได้เลย หรือว่ามีอยู่นะครับก็ดูดูตามๆกับคลิปผมไปได้เลยนะ เออนะครับเป็นการแบบทวนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แบบเล่นไม่ยากนะครับเล่นไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ดูง่ายนะแต่ว่าเหรียญนี่สุดยอด เลยนะน่าใช้มากๆนะครับสร้างน้อยด้วย สองพัน เหรียญเองนะสำหรับเนื้อทองแดงนะ เออนะครับน้อยมากนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้ขนาดก็ไม่ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ประมาณเหรียญห้าสิบตังค์นะครับประมาณเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นขนาดนี้หมดเลยนะพวกเม็ดกระดุมของหลวงพ่อพรหมนะ เออนะครับ อ่ะนะครับ นะครับวันนี้ก็ผมนำมาแบ่งปันความรู้กัน นะ ไม่มากก็น้อยแหละที่ว่าต้องได้บ้างแหละนะครับ ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดถูกใจนะฝากกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจนะครับไม่ขออะไรมากนะครับขอแค่นี้พอ นะจะพยายามเอามาลงให้เรื่อยๆนะ ทุกเกจิคณาจารย์เลยที่แบบ สุดยอดสายพุทธาคมเนี่ยนะ เออนะครับจะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ขอแค่นี้พอนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ นะครับอ่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ